ตอน ผู้ส่งข่าวตัวน้อย
Seven, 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 seven. 遥かな星がふるさとだ。ウルトラセブン、ファイターセブン、ウルトラセブン、セブン、セブン。進め銀河の果てまでもウルトラアイズパー。セブン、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 セブン。物星団の魔を借りて、ウルトラセブン、ヒーローセブン、ウルトラセブン、セブン、セブン。倒せ火を吐く大怪獣、ウルトラビームデストライク。
ฐานปฏิบัติการซีฮอส คอมเพรสเซอร์ทำงานดีไม่มีปัญหา ความกดอากาศข้างล่างล่ะ ปกติดีไหม
ที่นี่ฐานใต้น้ำซีฮอส ความกดอากาศปกติอากาศสะอาดดี
รับทราบ นี่คาปตะ ข้างล่างเป็นยังไงบ้างล่ะ
อาหารเยี่ยมมากครับข้าวราดแกงก็อร่อยพายแอปเปิลก็น่ากิน ทิวทัศน์ก็ดีอากาศก็สะอาด คิดๆแล้วอยากจะลาสภาพรถติดมหาโหดนั่นแล้วมาเป็นพลเมืองใต้สมุทรนี่ถาวรซะแล้ว
ถ้าการทดลองสิ้นสุด ก็จะเริ่มปฏิบัติการจริงกันแล้วนะ ทีนี้ละนายจะได้อยู่จนเอียนแน่ๆเลย
อืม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 ชอบแล้วชอบแล้ว
ต้องปลางี่เง่าจ้องหน้าซะยังกินเลือดกินเนื้อแน่เดี๋ยวพ่อจับทำปลาดิบกินซอก อืม
<laughs> ที่จริงแล้วพวกมันนะนะก็อาจจะเห็นนายเป็นอาหารว่างที่น่าหม่ำสุดๆอยู่ก็ได้นะ
อืม ฮะ
<laughs> หน่อย ใต้สมุทร คือบ้านเกิดแห่งที่สองของมนุษยชาติ และอีกไม่นานเมืองใต้บาดาลและฟาร์มใต้สมุทรที่เคยอยู่ในจินตนาการก็จะกลายเป็นจริง บางทีมันอาจจะเป็นเมืองที่สวยงามยิ่งกว่าบนพื้นโลกก็ได้
พี่ครับ พี่เป็นสมาชิกหน่วยพิทักษ์อุลตร้าใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นพี่ช่วยห้ามพวกเขาทีสิครับ ถ้าเป็นหน่วยพิทักษ์อุลตร้าแล้วก็ พวกเขาต้องยอมฟังแน่ๆเลย ผมอะบอกพวกเขาหลายทีแล้วว่าให้เลิกให้เลิก แต่ว่าพวกเขาไม่ฟังผมเลย
อะไรเหรอเธอพูดถึงใครกันเหรอจ๊ะเนี่ย
ก็นั่นไงครับ
อ๋อ นั่นน่ะเหรอเรือวิจัยพัฒนาใต้สมุทรซีฮอสไงล่ะ มีอะไรกับมันเหรอ
ก็นั่นแหละครับพี่ต้องห้ามพวกเขานะพวกเขาจะมีอันตรายอะ
เฮ้ย
นะครับเชื่อผมนะพี่ผมฝากด้วยล่ะ
อะไรของเขาอะ
เรียกอะไรก็อยู่เหรอ กับเด็กนั่นเถอะ
เขาบอกว่าเรือวิจัยใต้สมุทรซีฮอสจะมีอันตรายนะคะ
อันตรายยังไงเหรอ
ไม่ทราบเหมือนกันน่ะ
การพัฒนาใต้สมุทรน่ะสะดวกกว่าพัฒนาอวกาศตั้งเยอะแล้วจะมีอันตรายได้ยังไงกัน แดนเรียกศูนย์บัญชาการได้ยินแล้วตอบด้วย
คริยามาพูด เป็นไง ไปว่ายน้ำเล่นกันสนุกไหม
เรือวิจัยพัฒนาใต้สมุทรซีฮอสระเบิดโดยไม่ทราบสาเหตุครับ
ว่าไงนะ เรือซีฮอสระเบิดอย่างนั้นเหรอ
ฮะ
เอาละทราบละจะรีบไปเดี๋ยวนี้ รุชิรีบนำไฮเดรนเจอร์ออกเดี๋ยวนี้เลย
ครับเอ้า
ขอบใจนะ
ออกตัว ไฮเดรนเจอร์เรียกศูนย์บัญชาการ ไฮเดรนเจอร์เรียกศูนย์บัญชาการ
ไม่เหลือเลยเหรอ
หัวหน้าคะก่อนที่เรือจะระเบิดอ่ะมีเด็กคนหนึ่งมาเตือนฉันล่วงหน้าค่ะ
เตือนอย่างนั้นเหรอ
ทำนองนั้นแหละค่ะ เขาบอกแต่ว่าให้ยกเลิกการวิจัยซะนะคะ
จำหน้าเขาได้หรือเปล่า
ได้ค่ะ เขามีไฝเล็กๆที่แก้มซ้ายคิดว่าน่าจะเป็น ลูกชาวประมงแถวนี้ค่ะ
เอาละ ตามหาเด็กคนนั้นให้เจอนะ
ค่ะ จริงสิไปดูที่โรงเรียนกันดีกว่า เขาห้ามรบกวนเวลาเรียนแต่จะติดต่อมาหาเราทีหลังค่ะ
เข้าใจมากนะ
มีผู้รอดชีวิตไหมครับ
คนหนึ่งอยู่บนเรืออีกคนอยู่ที่ฐานใต้น้ำตอนนี้ถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลใกล้ๆแถวนั้น
ไปคุยไปแล้วใช่ไหม
อืม
แต่พวกเขาไม่รู้สาเหตุการระเบิดเลย
เจ้าหน้าที่บนเรือซีฮอสพูดถึงแต่เรื่องของเด็กผู้ชายคนนั้น เด็กนั่น ต้องรู้อะไรบางอย่างแน่
เมื่อกี้เนี่ยมีโทรศัพท์แปลกๆจากเด็กคนหนึ่งมาที่ห้องผู้การลองฟังดูนะ
ใต้ทะเลน่ะเป็นของพวกนอนมันนะ
ใครคือนอนมันน่ะ
ถ้ามนุษย์ลงไปยุ่งกับก้นทะเลพวกนอนมันก็จะไม่ปล่อยพวกคุณ
เดี๋ยวก่อนหนู
นี่ช่วยไปบอกผู้การให้ทีนะ ใต้ทะเลน่ะเป็นของพวกนอนมัน ถ้าพวกคุณลงไปยุ่งกับมันจะต้องเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแน่ๆเลย
เดี๋ยวก่อน หนู
เสียงเด็กคนนั้นจริงๆ
นอนมัน คืออะไรกันแน่นะ
<laughs> เป็นเรื่องบังเอิญนะครับเรื่องโม้กลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมาก็เลยได้ใจโม้ซ้ำเข้าไปอีก
เด็กสมัยนี้ชอบปั้นหนังเป็นตัวด้วย
ผมว่านะเด็กเนี่ยจะต้องได้ยินข่าวก็เลยกุเรื่องขึ้นมาแน่ๆโทรศัพท์ก่อกวนแบบนี้อย่าไปสนใจฟังดีกว่าเสียเวลานะครับ
อืมก็นั่นน่ะสิ
นอน นอน หรือว่าจะเป็น พวกนอนมัน
เรือพิทักษ์อุลตร้าครับ อ๋อเราสักครู่นะครับ ไอ้นะของคุณอะ
ค่ะ ฮัลโหลไอนาพูดค่ะ อ๋อครูใหญ่เหรอคะตอนนั้นขอบคุณนะคะ เอ๊ะ จริงเหรอคะ ค่ะจะรีบไปเดี๋ยวนี้ละค่ะขอบคุณนะคะ คาดว่าพบเด็กคนนั้นแล้วค่ะ
จริงเหรอ
ผมไปด้วย
เป็นอะไรไปคะแดน
อ๋อไม่มีอะไรหรอก นอนวัน ดาว เอ็ม เจ็ดสิบแปด บ้านเกิดของเรา เรียกมนุษย์บนโลกนี้ว่านอนวัน คำว่านอนวันหมายถึงมนุษย์โลก แล้วเด็กนั่นรู้จักคำนี้ได้ยังไงกัน หรือว่าเขาจะหมายถึง พวกนอนมันที่ไม่ใช่มนุษย์โลกอย่างนั้นเหรอ
โอ้
อ้าวหูยรถอะไรอะเจ๋งจังเลยอะหูเท่น่าดูเลยอะ
อุ้ยหน่วยพิทักษ์อุลตร้ามาแล้วอุ้ยไปดูกันเถอะ อุ้ยยอดเลย
เฮ้ย ยอดไปเลยนะหน่วยพิทักษ์อุลตร้าเหรอ
นะเอ้ยหน่วยพิทักษ์อุลตร้า ไม่เห็นนะอย่าบังแน่ฉันดูมั่งอ่ะ
ขอดูหน่อยสิ ไม่เห็นอะ
เฮ้ยโอ้โหคนนี้ก็สวยโอ้
สวยเนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอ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 กลับบ้านก็ได้แล้วไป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 สิไป
เท่จังเลยอะสวัสดีค่ะขอดูหน่อยอะ ขี้เหนียว
เขามาแล้วล่ะค่ะ
อ๋อให้เข้ามาเลย ขอบใจมากคนต่อไป
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ อ้าวคนต่อไป
ไม่ใช่ค่ะ
คนต่อไป คนต่อไป ต่อไป
มีแค่นี้แหละค่ะ โอ้โหว้าวรถเจ๋งไปเลย
เจ๋งเลยอยากขับมั่งอ่ะ
นั่นน่ะเดสุดยอดเลยนะ
ฉันว่าเด็กคนนั้นอาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่ก็ได้
ก็เป็นไปได้นะ เอาลงมาได้แล้วครับ ลงมาได้แล้ว เร็วเข้าเร็ว
อ้าวโถเอ้ยเสียดายอยากนั่งมั่ง
ไม่มีตังค์ซื้ออะ
หยุดรถค่ะ
มีอะไรเหรอ
เด็กคนนั้น สวัสดีจ้า พี่ตามหาเธอแทบแย่แน่เธอชื่ออะไรจ๊ะ
ชินิจิครับ
เหรอจ๊ะ ชินอิจิ บอกพี่ได้ไหมทำไมเรือซีฮอสถึงถูกทำลาย
เพราะนอร์มาโกรธคนในนั้นสิ
ทำไมอ่ะ
เพราะใต้ทะเลอ่ะเป็นของพวกนอร์มันเขาไง
นอมันคืออะไรเหรอจ๊ะ
มนุษย์โลกที่แท้จริงครับ
มนุษย์โลกเหรอ
พวกเขาคือมนุษย์โลกที่อาศัยอยู่ที่นี่มาก่อนพวกมนุษย์ แต่ว่าพวกเขาถูกขับไล่ให้ลงไปอยู่ใต้ก้นทะเล พวกมนุษย์อ่ะคิดว่าตัวเองเป็นมนุษย์โลกแต่ว่าจริงๆแล้ว เราเป็นผู้บุกรุกต่างหาก
มนุษย์เป็นผู้บุกรุกอย่างนั้นเหรอ
อืม
จริงๆเหรอ จริงๆเหรอเนี่ย
เป็นความจริงนะครับ
แล้วเธอ เป็นนอร์มันหรือเปล่า
พวกมนุษย์ขี้โกงและเห็นแก่ตัวที่สุดเลย ถึงได้คิดจะไล่นอนมาไปจากใต้ทะเลอีกอะ
ชินจิคุงก็เป็นมนุษย์ไม่ใช่เหรอถ้าเป็นมนุษย์ก็ต้องเข้าใจความคิดของมนุษย์ด้วยกันสิจ๊ะ ใต้ทะเลน่ะเป็นทรัพยากรสำคัญของมนุษย์นะ
แต่ว่าใต้ทะเลน่ะสำคัญสำหรับพวกนอร์มันมากกว่า
พี่เป็นมนุษย์ก็ต้องเข้าข้างมนุษย์โลกด้วยกัน ชินจิคุงเองก็ต้องคิดแบบนั้นเหมือนกันสิจ๊ะ
ชิจิคุง
ถ้ามนุษย์คิดจะทำนอร์มันก็ทำเป็น ผมเตือนคุณแล้วนะ
ชินจิคุง
ฮะ แดนพูดครับ
นี่คริยามานะ รีบกลับมาเร็วเข้าหรือวิจัยใต้น้ำของมหาวิทยาลัยโจนันถูกโจมตี
ทราบแล้วครับ
จะเป็นพวกนอร์มันหรือเปล่านะ
ยิงได้
ครับ
เอาละทีนี้คดีเรือซีฮอสถูกโจมตีก็หมดปัญหาแล้วนะ
ฉลองกาแฟกันหน่อยไหม
อืมของผมด้วยนะ
ได้เลย
นี่ถ้าเราจับมนุษย์ใต้สมุทรนอร์มันได้แล้วก็แล้วก็เอาไปให้พิพิธภัณฑ์ทางทะเลตรวจโลกจะต้องฮือฮาแน่เลย <laughs> น่าเสียดายนะ
แต่ว่าตอนนี้ปัญหาทุกอย่างก็ยุติลงแล้วนะอามากิ รีบไปประสานงานแจ้งให้พวกนักข่าวโทรทัศน์แล้วก็หนังสือพิมพ์ทราบข่าวนี้โดยเร็วนะ
ครับ
เดี๋ยวก่อน
อืม
เมื่อกี้นี้เด็กคนนั้นติดต่อเข้ามาอีกแล้ว บอกว่าที่หน่วยพิทักษ์อุลตราจัดการไปเป็นแค่สัตว์ประหลาดของนอร์มันเท่านั้นเอง
อะไรนะครับ ถ้าอย่างนั้นนอนมันก็
อืม ตามที่เด็กคนนั้นพูดอะ ตอนนี้พวกนอนมัน กำลังเตรียมตัวที่จะโจมตีเราด้วยเรือดำน้ำกลอเลีย
กลอเรียเหรอ
เรือดำน้ำปรมาณูของอังกฤษที่หายสาบสูญไปในมหาสมุทรเมื่อหนึ่งเดือนก่อนนะครับ
ผู้การครับเด็กคนนั้นแหละครับเรารู้สถานที่ที่เขาโทรศัพท์มาแล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเรา เขากำลังไปตามจับตัวมาแล้วล่ะ
เดน
นี่จะไปไหนโอ้ยจับไว้ จะหนีนะมานี่
ดัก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 
ดัก
ดักไว้ จับไว้ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่นี่แล้ว
ว้า
เฮ้ย นี่ ทำใจดีไว้เฮ้ยไปเลยไปอ่ะ พวกเขาถูกยิงด้วยเลเซอร์ แสดงว่าเด็กคนนั้น เป็นพวกนอนมาจริงๆด้วย ฮะ กอเรีย
ฟุรุชิส่งะนำยาฮอกวันออกไป
ครับ
อามากิแอนนาตามผมมา
ครับ
เตรียมยานไฮเดรนเจอร์ออก บ้าที่สุดทิ้งยาแกบ้าเถอะ
ตกลงไปกันเลยฉันขับยานเบต้าเอง
ชิจิ
นอร์มันไม่ผิดนะพวกมนุษย์ต่างหากที่ไม่ดี นอร์มันไม่ได้แข็งแกร่งกว่ามนุษย์เลยอ่ะ หยุดโจมตีพวกเขาเถอะ หยุดเถอะหยุดนะ
ฮะ เฮ้ย
หน่วยพิทักษ์อุลตร้าบ้าที่สุด
ชินิจิ ฉันเสียใจฉันจำเป็นต้องหยุดมัน
บ้าที่สุด
เป้าหมายตะวันตกเฉียงใต้สิบห้าองศาลึกสองร้อยเมตร
ทราบแล้วครับ พบเป้าหมายแล้วครับ ระยะทาง หนึ่งพันสองร้อย
หัวหน้า ดูนั่นสิคะ
ฮะ เมืองใต้สมุทรของนอร์มัน ถ้ามันเป็นฐานทัพผู้รุกรานจากนอกโลก เราคงปล่อยเอาไว้ไม่ได้เด็ดขาด แต่พวกเขาเป็นมนุษย์โลกที่อยู่มาก่อนพวกเรานะ นี่เกี่ยวอะไรบ้าๆอย่างนั้นก็ปล่อยไว้ไม่ได้ ยิงได้ หน่วยพิทักษ์อุลตราทุกคนฟังให้ดี เมืองใต้สมุทรของนอร์มันถูกทำลายอย่างราบคาบแล้ว พวกเราคือผู้ชนะ ใต้ทะเลเป็นสมบัติของมนุษยชาติอีกครั้งแล้ว ต่อไปนี้ จะไม่มีใครมาขัดขวางการพัฒนาทรัพยากรใต้น้ำของเราได้อีกแล้ว
เยฮู
ย่า
นี่แน่
<laughs>
นี่ฮึด
อ่า
สงครามสิ้นสุดแล้ว ท้องทะเลกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้งหนึ่ง สมาชิกหน่วยพิทักษ์อุลตราทุกคนได้พักผ่อนกันอย่างสนุกสนาน แต่ว่า สิ่งที่อยู่ในใจของแดนกับแอนนา
ถ้าเด็กชินิจิพูดความจริง ท่านนอนมันคือผู้ที่อาศัยอยู่บนโลกมาก่อน และมนุษย์คือผู้ที่เคยมารุกรานโลกจริงแล้วก็
หน่วยพิทักษ์อุลตราบ้าที่สุด หน่วยพิทักษ์อุลตราบ้าที่สุด โลกเป็นดาวของนอร์มันต่างหาก มนุษย์นั่นแหละที่เป็นผู้รุกราน
ขอโทษนะครับ คุณเป็นญาติกับเจ้าหน้าที่ในซีฮอสเหรอครับ
อ๋อเปล่าค่ะ แต่ว่าลูกชายของฉันน่ะเขาเสียชีวิตไปแล้วที่นี่ เมื่อสองปีก่อนนี้นะคะ ฉันมาเพื่อเยี่ยมเขา
ชินอิจิหลับอย่างเป็นสุข ชินอิจิ
เขาเป็นเด็กที่รักทะเลมากค่ะ ฉันเองน่ะ ก็อยากจะให้เขาได้อยู่กับทะเลที่กว้างใหญ่นี้ ถึงได้พาเข้ามาที่นี่ทุกปีค่ะ
วิญญาณของเด็กชายที่เสียชีวิตในทะเลแห่งนี้เมื่อสองปีก่อนหรือเปล่า ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ส่งข่าวให้นอนมัน พวกนอนมัน เคยเป็นเจ้าของดาวดวงนี้มาก่อนจริงหรือ บัดนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างได้สูญสลายไปหมดแล้ว ไม่มีใครที่จะให้คำตอบของปริศนาเหล่านี้ได้อีก